แฟนๆชาวอยุธยาน่ารักมาก ขออนุญาตถ่ายรูปไปลง เฟซบุ๊ก หน่อยได้ไหมครับ ช่วยเปิดไฟข้างหลังเวทีสว่างๆช่วยเปิดไฟสีขาวๆข้างหลังนะครับสว่างๆขอดูมือคนรักโลโซชูมือสูงๆค้างไว้
วันนี้ ผมต้องขอให้พี่ประธานดิ่งมีความสุขมากๆในวัย หกสิบห้า ปีนะครับ แล้วขอให้พี่กลับมาเหมือนอายุ สิบสี่ อีกครั้งนะครับ ครั้งแรกที่เราได้เจอกัน วันนั้น เธอเป็นเหมือนฝันที่ฉันตามหา เมื่อฉันมองเธอเธอก็สายสายตากลับมา โอ้ จากรอยยิ้มที่เธอส่งมาจากเวลาที่เราใกล้กันจับมือเธอไว้ข้างใจฉันแค่นาที เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆเธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่ครั้ง อารมณ์แบบนี้มันหายไป สักพัก เคยมีคนรักก็โดนเขา หักอก เจ็บปวดแทบตายที่ข้างในยังช้ำฟก ไม่หาย โอ้ จากรอยยิ้มที่เธอส่งมาจากเวลาที่เราใกล้กันจับมือเธอไว้ข้างใจฉันแค่นาที เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆเธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่ครั้ง จากรอยยิ้มที่เธอส่งมา จากเวลาที่เราใกล้กันจับมือเธอไว้ข้างใจฉันแค่นาที อยุธยา เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก ลึกๆข้างในมันหวั่นมันไหวแปลกๆเธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่ครั้ง เธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่ครั้ง เธอรู้ไหมฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง